สวยโป้งเนียนๆนุ่มๆฮะข้างเท้าด้านนอกเจอ1-2เบียดบังไปได้ไหม24เป็นทางด้าน
เก็บได้เก็บได้เก็บได้
โบกด้านอ่อนไหมครับเสียงบอลเอาละครับลูกนี้ ขวามาที่ด้านเจ้าแพทย์นัทกร ใส่เท้าได้ไหมล้อเส้นมา อ้ำจีรพงษ์สร้อยเกลียวครับ แพท
สวยไปไปไป
นุ่มๆลูกนี้ติดนะครับทางด้านสุวรรณครับเสือนบางๆแต่ก็เสียก่อนเลิกทีก็มุมตรงละ
ไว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  สวยพี่ใหญ่สวยพี่ใหญ่สวยเออ สวยมากพี่ใหญ่สวยสวย
เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับ
เยี่ยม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 แบงค์เยี่ยมเยี่ยมพี่ใหญ่เยี่ยม สวยสวยพี่
เอาละครับมีการสับเปลี่ยนด้านสะโต้งพักแล้วนะครับเราทางด้านชมวลลงฮะ โอ้แล้วครับลูกนี้เสียประตูเลยครับมาต้องพักเอาราชบอลลงไปบ้างฮะ ไอ้หน้ารอแห่งเขยอ่างทองครับ
ชุดสองบอลชุดสองบอลเลย
เอาละครับหันมาคุยแป๊บเดียวเสียเลยครับวางสุดแม่ลูกนี้ อย่างบัณฑิตโดยโพธิกุลนี้ไม่ต้องพูดเลยเรื่องง่ายๆแบบนี้นะครับโอเคครับให้มาสกิดไปเท้าระวังครับลูกนี้แต่หนีมาทางด้านเจ้าอ้ำจีระพงษ์ซ่อนเกียว แล้วบางเหลี่ยมนี้คืนเลยครับไปไม่ได้เจอเพสสูงครับต้องเพสสูงต้องลุกแล้วทางด้านเขยอ่างทองฮะลุกแล้วก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะเพลินเกินไปครับก็แม่โดน counter attack นี่ก็มีโอกาสเสียประตูเหมือนกันนะโอเคครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับมาสู้กันต่อใน quarter ที่2 ครับเวลาที่เหลืออีก20 นา
บอกขึ้นหลังลงเก้าเลย หลังลงเก้าตัวเลย
ที โอ้สนุกครับถูกคู่ดูมันนะ อันนี้สนุกคู่ต่อไปฮะเตรียมตัวไว้ด้วยเลยทางด้านอัศวินสายบุญนะเจอด้าน
สวยพี่สวยสวย
BCTFC ครับเบอร์ล่าคาร์บอนแบล็ก เอาละครับสนุกทุกคู่นะถูกคู่ดูมันนะ
น้ำไปน้ำไปน้ำหน่อย
ถ้าปล่อยอิสระให้พี่มอนจัดโปรแกรมนะครับต้องบอกว่าจะสนุกกว่านี้นะ
สวยสวยพี่สวยสวย
เพราะว่าเราสามารถนะครับจะเรียบเรียงนะในส่วนของโปรแกรมให้มัน smooth และให้มันลงตัวที่สุดให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะเพราะว่าพี่มอนก็จะรู้ว่าไทม์ไลน์ของแต่ละทีมใช้ผู้เล่นแบบไหนอย่างไรโอเคนะประมาณนี้นะครับ แล้วครับเดินทางกันมาถึงคู่ที่6ครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางดี
ยิงไกลหน้าเข้าใช่ไหมไม่เหมือนตัวแม่งบินเนอะเออนิ่มว่ะ
แต่แวะมาพักก็ดีเหมือนกันนะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ
แต่ว่านิ่มทั้งหมดเลยบอลเนอะ
เป็นโรงแรมจิ้งหรีดบ้างก็ดีนะ
มันเลยไม่ค่อยพุ่งเลยบอลมันนิ่มอ่ะ เออ แป๊ะแป๊ะยิงแป๊ะแป๊ะ
โอเค ก้มหน้าก้มตากันเล่นโทรศัพท์กันหมดเลย
ใช่บัดดี้บัดดี้คู่เลยบัดดี้คู่กันเลย
คุยไปเลย โอเคคุยไปไหนหมดอ่ะ ไปแล้ว เงียบเสียงไปแล้ว
ไอ้พี่
นี่ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวอยู่นะฮะ
20 พี่
อร่อยจริงผมยอมรับนะแต่ว่า ข้าวหมกไก่ก็อร่อยไม่รู้จะเลือกอะไรดี
เล่นเหมือนเล่นลิงเมื่อกี้เหมือนเล่นลิงเมื่อกี้เนี่ยเล่นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะโอเคเดี๋ยวจะไปเติมน้ำนะครับแล้วก็กินต่อ
เออเหมือนเล่นลิงเมื่อกี้เนี่ยออกง่ายๆออกง่ายๆอ่ะ